สวัสดีนะครับผมตอนนี้ของก็มาถึงแล้วนะครับผมของที่สั่งไว้ก็เขาเรียกว่ากระเป๋าจิโจ้หรือว่าไงสักอย่างนึงครับผม กระเป๋าก็สั่งเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มาถึงนะครับผม ขอบคุณที่ของ ขอบคุณของแถมนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผม มาจาก ใน Shopee นะครับผม ผมจะให้ดูนะครับผมราคาก็ ดูนะครับผม สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับผมของก็มาถึงนะครับผม เดี๋ยวครับผม ภาพดีนะครับผม ขอบคุณที่ส่งไว้นะครับผม คุณของแถมนะครับผมเล็กๆน้อยๆครับผม สั่งเมื่อวานตอนบ่ายนะครับวันนี้ก็มาถึงนะครับผม ขอบคุณ Shopee ด้วยนะครับผม
ฝากร้านนี้ด้วยนะครับผม